ตลาดนวลทิพย์ค่ะท่านผู้ชม มาเที่ยวระยองมาซื้อตลาดของฝากที่ตลาดนวลทิพย์นะคะ มีเยอะแยะเลย มีของฝากนะคะ คนไทยนะคะ พี่แม่ค้าก็ลดให้อยู่นะคะ ลดให้เยอะอยู่นะคะ ไม่ตามป้ายมาอุดหนุนด้วยนะคะ อาจจะตามป้ายอาจจะลดได้10 บาท20 บาทนะคะ อาจจะลดได้20 บาทนะคะ กระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดระยองนะคะ รถตู้เรานะคะ รถตู้ค่ะ กำลังจะเดินทางกลับบึงกาฬแล้วนะคะ ซื้อของฝากค่ะ ซื้อของฝากติดไม้ติดมือนะคะ